จัดไป Heavy come on bitch come on girl
รวยจ้าโอ้ โอ้ โอ้ รวยจ้า
มีตังไม่อ้องด้วย
รวยจ้า
ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์อะไรเล็กน้อยนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้เล่น Open World มากนักนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมเพราะผมจะไปสิงสถิตอยู่ใน Survival นะครับ แบบที่ผมเคยบอกไปว่า มันจะเป็นแบบสำหรับใครที่ถามก็จะแบบตอบในคลิปนี้เลยนะครับว่า Survival เนี่ยมันจะต่างจาก Open World ตรงนี้ว่า Survival เนี่ยมันจะเล่นยากกว่าหาของยากกว่าให้อารมณ์เหมือนเซิร์ฟไทยช่วงแรกๆเลยแต่ตอนนี้คือมันยังไม่สามารถจับตี้และสร้าง clan ได้แต่อนาคตผมว่ามันมาแน่ แล้วก็ยังไม่สามารถซื้อของได้คือตอนนี้คือต้องฟาร์มอย่างเดียววิ่งกลับ safe zone อย่างเดียวอย่างที่ผมบอก ถ้าใครสนใจจะเล่นนะครับ ก็มาด่วนมาเจอกันได้ที่ Survival นะครับ ผมอยากให้มาเล่นกันเยอะๆ เพราะว่าโหมดนี้ไม่ค่อยมีคนไทยเล่น มีแต่ฝรั่งเล่นนะครับ ผมก็เลยอยากให้คนไทยมาเล่นเยอะๆผมอยากให้ความรู้สึกเก่าๆมันกลับมา ใครที่อยากจะแบบมาได้ความรู้สึก Survival อีกครั้งนะครับ ก็สามารถมาเล่น Survival ได้นะครับ โหมดนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากโหมดเก่าเลย แค่ hard มากขึ้น แค่เหมือนเซิร์ฟไทยขึ้นแค่นั้นเอง ก็มาเล่นกันได้นะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mr.suck HotHead นะครับ อยู่เกม Infestation The NewZ นะครับ วันนี้นะครับก็ไม่ได้มาเป็นการดักฟาร์มนะ ปกติวันนี้ผมต้องลงดักฟาร์มใช่ไหมแต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเผอิญไฟล์ที่ผมอัดไว้อะคือมันเสียหมดเลย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันมันเพราะอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไว้รอดูอาทิตย์หน้าแล้วกันครับ ส่วนอาทิตย์นี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดนี่กันเลยนะครับ กล่องนะครับ Tactical Vehicle Crate นะครับ ผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกเหมือนกันก็ขอโทษนะครับถ้าผมออกเสียงผิดนะครับประมาณ 10 กล่องนะครับ ก็ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งอะที่ drop กล่องนี้มา 10 กล่องแล้ว แต่ยังไม่เคยเปิดสักกล่อง ไม่เคยรู้เลยนะ ว่าข้างในมันมีอะไร บางคนก็บอกมีปืนมีอะไรมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่า ว่าไอ้กล่องเนี้ยแม่งจะ drop อะไร เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวระบบใหม่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ระบบอะไรดิ มันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่คือแบบ skin นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปตอนหลังนะครับ ก็เรามาดูกล่องนี้กันก่อนนะครับ ว่าไอ้10กล่องบ้าเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับ กดไปเลยครับ เอ้ย ก่อนเราจะเปิดนะครับ เห็นกล่องที่อยู่ตรงนี้ไหม Epic Dragon Infinity Black Knight Camo Modern Black เนี่ย เห็นไหม คือผมอ่ะจะเปิดเนี่ย Battle Royale ด้วย 6 กล่อง เนี่ย กล่องชุดใหญ่ทั้งหมดตรงเนี้ย ผมจะเปิดแม่งรวดเดียวเลย แต่ขอครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 20,000 วิวนะ ผมเปิดเลย แต่ผมอาจจะขอมากเกินไปแหละต้อง 20,000 วิว เพราะมันเยอะใช่ไหมล่ะ เพราะ sub ผมแค่ 8,000 เอง มีคนเคยพูดไว้ แต่อย่างคลิปดักฟาร์มเนี้ยก็มี 20,000 30,000 วิวแบบถมเถไปนะครับ ก็ ลองมาดูนะครับว่าชาวเน็ต จะช่วยทำให้ผมฝันเป็นจริงได้ ผมก็อยากเปิดเหมือนกัน ผมก็อยากรู้ว่ามันจะได้อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ก่อน แต่วันนี้เราจะมาลุย Tactical Weapon กัน 10 กล่องนะครับ ก็ไปชมกันเลย กล่องแรกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ผมไม่รู้นะว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ ผมอาจจะไม่ดีใจเลยก็ได้ ค่อยๆเปิดนะครับ กล่องแรก ได้อะไรวะ ไอ้เหี้ย400 โล ไอ้กระเป๋า400 โลเหี้ยเนี่ย ขอโทษนะครับที่ใช้คำหยาบ อาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยนะครับ คือแต่ก่อนอ่ะแม่งแพงมาก แต่ทีนี้มันได้ง่ายลุงนี้ผมเปิดตั้งแต่แรกๆผมรวยไปแล้วเนี่ย ผมเคยขายกระเป๋า400 โลไปตอนนั้นเมื่อสมัยแม่ง 4M อ่ะ ตอนนี้ไอ้เหี้ย500,000 คือมึงถูกไป แล้วทำไมกูต้องเสียงสูง เอาละบ่นมามากพอละ คลิปนี้ผมแม่งบ่นเยอะว่ะ เอา ไปกล่องที่2มีอะไรวะเนี่ย AWP ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดี เอามาผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ไม่กล้าใช้เหี้ยกลัวตก <laughs> กล่องที่2 VSS หรือว่าดีสุดมันคือ AWP กับ VSS แค่นี้วะ AWP เอ้ยเหี้ยมีแค่2อย่างนี้แหละมั้งที่ดีๆ AWP อีกแล้ว ไม่คิดจะให้ปืนอื่นกูมั่งเลยอ่ะ เอ้ยไม่คิดไม่ใช่ปืนอื่นอย่างอื่น กูอยากรู้ว่ามันมีอะไรแต่มึงให้400 โลAWP ไม่มีแค่นี้แหละ คารัมบิดไหม ไม่มีเว้ย โอ้โห มึงจะให้400 โลกูเยอะเกินไปแล้ว กูจะใช้ยังไงหมดเนี่ย VSS รู้แล้ว กูรู้ชะตากรรมแล้ว อันนี้ AWP โอ้โห ได้กระเป๋า400 โลมา เยอะมาก ก็เปิดไป10 กล่องนะครับ ก็มีแค่ AWP กระเป๋า400 แล้วก็ VSS นะครับ ผมไม่รู้นะว่าในกล่องเนี้ยมันมีอะไรอีกบ้าง ใครที่เคยได้อะไรจากกล่องนี้ที่แบบแปลกๆจากที่ผมได้ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากให้ผมเปิดชุดใหญ่นี่ชุดใหญ่เลย อุตส่าห์ดองไว้ตั้งนานอยากเปิดแล้วเนี่ย ก็ถ้าอยากให้เปิดนะครับ ก็อย่าลืมนะ 20,000 วิว ครบปุ๊บผมทำเมื่อนั้นเลย โอเคอะโอเคอะโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูระบบ อันนี้ครับ มันจะเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ มันจะเป็นระบบ skin แต่ก่อนไม่มีใช่ไหม แต่นี้มันมีแล้ว มันจะอำนวยความสะดวกในการใช้ skin ของเราครับ คือเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เห็นปะมันจะมี resist ก็คืออันนี้ก็คือ skin ทั้งหมดที่เรามี skin box ก็คือกล่องทั้งหมดที่เรามี แล้วก็ learn ทั้งหมดที่เรามี ระบบนี้มันจะดีตรงที่ว่าหนึ่งเลยคือเราสามารถดูได้ว่า ชุดเกราะเวลาเราใส่ไปแล้วในเกมอ่ะ มันจะเป็นแบบไหนคือบางทีตัว ของที่เราใช้กับ สิ่งที่อยู่ในเกมมันไม่เหมือนกันใช่ไหมมันก็เหมือนว่าเป็นการรีวิวไปในตัวไงให้เราเช็คได้2เลยที่มันดีก็คือ มันทำให้เรารู้ว่า skin ที่เราใช้ไปแล้วมีอะไรบ้างเห็นนะมันบอกหมดเลยนะว่าเราใช้อะไรไปแล้วบ้าง นี่แหละคือข้อดีของมันนะครับแต่ข้อเสียของมันเลยนะที่ผมอยากให้มันก็ไม่ใช่ข้อเสียหรอกแต่ผมอยากให้เพิ่มนะก็คือบางอันเนี่ยเห็นปะ มุมมันไกลเกินไปผมอยากให้แบบมันมีซูมเข้าซูมออกหน่อยก็ไม่มีอะไร มันดีตรงไหนรู้ว่าอย่างผมจะรีวิวอันนี้ให้ดู มันเป็นที่ผมโดนหลอกซื้อมา นี่ Black Knight ถ้าคุณเห็นผมว่าไม่เคยเห็น skin Black Knight นะหลายคนน้องหลายคนในแบบ ในช่องแชทผมอะที่เวลาผม live stream อะก็บอกว่าก็จะถามผิดกันบ่อยๆนึกว่าเป็นโคมซึ่งตัวผมก็ไม่เคยอย่างผมเห็นแบบแรกอะผมไปเชี่ยเกาะมันสวยมาก Black Knight ผมอยากได้มากนะผมเห็นตรงเนี้ย แล้วคือดูดิคือมันเป็นสีขาวตัดสีดำที่สวยมากแต่พอใช้จริง ไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่เลยนะพอใช้จริงอะแม่งเป็นโคมเว้ยอย่างงี้เดี๋ยวเปิดให้ดู อ๋อมัน bug อยู่มัน bug อยู่ จริงๆมันจะเป็นสีโคมนะขอโทษด้วยที่ไม่ คือแบบถ้ามันมีระบบนี้มาเข้าใจไหมคือ มันก็จะช่วยให้เรารู้ได้ว่าของที่อยู่ในเกมอ่ะมันเป็นลายยังไงทำให้ผมไม่โดนหลอกซื้อเหมือนผมมาอย่างเงี้ยซึ่งผมเซ็งมากเลยตอนผมไม่น่าใช้เลยซึ่งมันแพงด้วยแหละ อะไรเงี้ยอย่างนี้นะสวยมันก็สามารถรีวิวได้นะครับ ก็ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมแล้วก็ตอนนี้นะครับ ช่วงที่ผมลงเนี่ยคือวันเดียวที่ผมลงคลิปเลย ก็คือตอนนี้มันมี GC คูณ2อยู่ใครที่ต้องการเติมพรีเมียมหรือเติมอะไรดองไว้ก็สามารถไปเติมกันไว้ได้นะครับก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือครับมันมีแค่วันเดียวนะครับ IGC เนี่ยก็ สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วไอ้กล่อง Tactical อ่ะ ใครได้ดีกว่าผมอ่ะช่วยบอกด้วยนะว่ามันมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันมีอะไรแล้วก็สุดท้ายนะครับ 20,000 วิวครับ เปิดแน่นอนครบ 20,000 วิว โอเคนะครับจริงๆอะผมอยากจะรอกล้องมาก่อนไงจะได้เห็น react หน้าผมเวลาดีใจด้วยแต่ว่า 20,000 วิวเดี๋ยวผมทำเลยโอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอะไรหรืออยากจะพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอผมลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ก็คือคลิปแถมนะครับหลังจากที่ ผมเปิดไอ้กล่องมาแล้วผมรู้สึกว่าคลิปมันน่าเบื่อเกินไปใช่ไหมนี่เลยผมจะมาเปิดไอ้กล่องเฮียเนี่ยมันมีผมมี GC เหลือพอดีไง3กล่อง คนเราอะ <laughs> แต่ที่ผมเจ๊งไอ้กล่องเฮี้ยนี่มัน30-40กล่องอะนะ คือผมก็เอาน้อยๆบ้าง ไอ้เหี้ยคือ เราจะไม่ยอมแพ้ไง เจ็บแล้วจำคือทนเอ้ยเจ็บแล้วจำคือคนเนี่ยเจ็บแล้วทนคือกูเลยแหละ3กล่องมา Heavy ไอ้เหี้ย Come on girl โอ้ยสวยอันนี้ผม โอ้ยเฮ้ยลืมไอ้เหี้ยลายแม่งเสือกไปแบบคล้ายกับไอ้ลายน้ำอ่ะ เข้าใจไหมไอ้ลายน้ำที่ผมมีแล้วอ่ะซึ่งมันผมว่ามันสวยอ่ะแต่ ผมมันคล้ายกันอ่ะ Come on bitch จะเจ๊งเหรอ จะไป heavy come on bitch come on girl come on heavy girl โหยมึงให้แต่ M1 กู เห็นกูชอบ M1 แล้วมึงก็ให้แต่ M1 กูตลอดเลยใช่ไหม คือมึงไม่คิดจะให้อย่างอื่นกูเลยใช่ไหม เฮียกล่องสุดท้ายแล้วว่ะ Mr.Suckต้องใช้ตัวหลักเปิดเว้ยลืมไป กล่องนี้แหละบอกให้เลยว่า กล่องเนี้ยนะ โอ้มาแน่ ไม่ใช่มาแน่แห่งลิเวอร์พูลแต่คือมาแน่ เราจะรวยไปพร้อมกัน ดังนั้นอ่ะ เราจะต้องมี คาถา สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงทั้งหลายคาถามา
โอมอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนา
ไป
อปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืดคืดคืด
เฮฟวี่หลับตากูหลับตาด้วย หลับตาด้วย โอ้อักอินดี้กูไม่อินดี้กูไม่ได้ดักได้อัก ไอ้สัส หัวลุกเป็นฟืนเป็นไฟเลยกูเดี๋ยวกูก็เติมกดแม่งเลยเนี่ย ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยนะครับก็แถมแค่นี้แหละจ้ะบายนะจ๊ะ จบจบ ขอโทษนะครับสำหรับคำหยาบ